สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ วันนี้เรามี Honda ตัวใหญ่มาขาย จริงๆ แล้วมันเป็นรหัส Goldwing นั่นเองนะครับ ถ้าใน price ของเมืองนอกเนี่ยจะเขียนว่า Honda Goldwing แล้วก็ F6C หรือ F6C นะครับ เครื่องยนต์เป็น 1,800 cc นะครับ6สูบนะครับ เป็นสูบแบบสูบนอนนะครับ ข้างละ 3 สูบ เป็นคล้ายบ็อกเซอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็มีหม้อน้ำขนาดใหญ่ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ หม้อน้ำจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็รูปทรงเป็นแบบ cruiser นะครับ cruiser ก็จะเป็นคล้ายๆกับพวกแนว cruiser จะบอกว่าเป็นไง <laughs> แบบมันจะเป็นเปลือยๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตำแหน่งท่านั่งก็จะเป็นแนว cruiser นะครับ ขับสบายนะครับ ระบบเกียร์ก็ตบลงงัดขึ้นนะครับ เป็นระบบเกียร์แบบ manual นั่นเองนะครับ คันนี้รถเป็นรถออกศูนย์ Honda Big Wing นะครับ สังเกตได้ว่าจะมีสติกเกอร์ สาบแช่งอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ มันเป็นสติกเกอร์คำเตือนแล้วกันนะครับ ก็คำเตือนจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นรถศูนย์แน่นอนนะครับ รถศูนย์จะต้องมีอะไร ต้องมีการ์ด กันกระแทกของท่อนะครับ กันร้อนของท่อนั่นเองนะครับ เป็นสเปค เป็นมาตรฐานของเมืองไทยนะครับ ประเทศอื่นไม่มีนะครับ ประเทศอื่นก็จะเป็นท่อไปเลย ไม่มีตัวการ์ดตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถศูนย์นะครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ ผมขัดสีให้เองกับมือเงาวับ เงาตาแตกนี่ไงนี่ เงาตาแตกเงาตาแตก ผมลืมไปว่า สีไม่เดิมละ เพราะว่าผมทำสี2ชิ้นก็คือมือจับนะ มือจับเดิมมาเป็นสีบอลนะครับ เป็นสีบอลบอลด้านๆสีบอลเงินนะครับ คราวนี้มันเป็นรอยค่อนข้างจะเยอะ อาจจะเป็นรอยเท้าผู้หญิงหรืออะไรก็แล้วแต่ตำแหน่งนี้นะ ผมก็เลยพ่นสีใหม่ก็เลยทำเป็นสีดำดีกว่า ก็เลยทำเป็นสีดำเงานะครับ ส่วนเบาะนี่เขาเจ้าของเก่าเนี่ยเขาหุ้มเป็นเบาะสีแดงมาให้อยู่แล้วนะครับ ไม่ชอบก็ไปหุ้มเป็นสีดำแล้วกัน ผมว่ามันก็ดูแปลกๆนิดๆ แต่มันอาจจะสวยในสายตาใครก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แล้วคันนี้มีใส่ชุดกระเป๋านะครับ ซ้ายขวาเป็นกระเป๋าหนังให้นะครับ อันนี้ของใหม่เลยนะครับ ใหม่กิฟเลยนะครับ ซ้ายขวา ก็สำหรับใส่ของเดินทางได้ใส่กระเป๋าใส่อะไรได้ใส่เสื้อผ้าได้นะ ถ้าไม่ชอบไปเอาออกได้นะ เพราะว่าไม่ได้เจาะเลยนะ แค่วางผ้าลงไปแล้วก็ใช้เบาะตัวนี้ยึดลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่หลุดอยู่แล้ว เพราะว่าไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดแล้วก็ใส่ของได้ ถ้าใครไม่ชอบก็ไปแกะออก แต่ว่าผมดูแล้วแนวนี้มันก็สวยนะ คล้ายๆพวกฮาร์เลย์ตระกูล ไกด์อะไรพวกนี้ที่มีกระเป๋าหลังนะครับมีสติกเกอร์มก.แล้วก็ Made in Motor Made in Japan นะครับ Motor Honda Motor CO Ltd นะครับ ก็เป็น ญี่ปุ่นนะครับประกอบคันนี้ประกอบญี่ปุ่นนำเข้ามาทั้งคันไม่ใช่ประกอบในประเทศไทยนะครับ ประมาณนี้นะ ปึ๊บผมให้ดูสภาพภายนอกก่อนลูกค้าโทรเข้ามาอีกอะ บังโคลนหน้าสวยนะครับนี่ขัดสีให้ใหม่แล้วนะครับมีสปอตไลท์ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วของ Motorwood นะครับสปอตไลท์ก็อยู่ตรงนี้ของเหลวเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเปลี่ยนให้ใหม่น้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนให้ใหม่เลยของเอกิฟอยู่แล้วนะครับคันนี้เนี่ย รถศูนย์ตอนที่นำเข้ามาขายและจำหน่ายโดย Honda Big Wing นะราคาอยู่ที่1,050,000 บาทนะครับคันนี้รถปี 2014 นะครับผมขายแค่ 429,000 บาทนะครับถือว่าถูกมากๆนะ 429,000 บาทแต่เดี๋ยวก่อนนะครับถ้าคุณรู้ว่าเลขไมล์คันนี้วิ่งไปเท่าไหร่คุณจะยิ่งบอกไปว่าแม่งถูกโคตรถูกเราบอกว่าโคตรถูกแล้วกันนะครับรถวิ่งน้อยหายากนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็รุ่นนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ของกรุงศรีนะครับจัดได้เต็มยอดเลยนะครับเหลือเงินกลับบ้านยังได้เลยนะครับตัวนี้ไฟแนนซ์เนี่ยจัดได้อยู่ประมาณ 470,000 ถึง 480,000 นะครับเพราะฉะนั้นผมขายราคา 429,000 บาทนี่ถือว่า จัดสบายๆนะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับที่ร้านตาเบิ้ล 0834414111 นะครับแล้วก็มีการใส่ไฟท้ายไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับเป็น LED นะครับไม่ชอบก็ไปเปลี่ยนทรงได้นะแต่ของเดิมไม่มีมาให้นะเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาใส่มาแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูสวิตช์สปอตไลท์จะอยู่ตำแหน่งนี้ นี่อันนี้ขึ้น Goldwing F6C นะครับ นี่ปื๊ดนี่เลขกิโลนะครับ 4,660 กิโล ไม่แท้ๆนะครับเพราะคันนี้มี book service นะครับ คู่มือ book service คู่มือ book service โอ้ยลิ้นรัวลิ้นรัวแล้วก็มีเครื่องมือติดรถมาให้ครบเรียบร้อยอยู่ในใต้เบาะนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่า นี่เครื่องยนต์นะครับเดินนิ่งเงียบนะครับระบบไฟทุกอย่างติดสมบูรณ์นะครับไฟ ABS ติดทำงานได้ปกติ น้ำมันผมยังไม่ได้เติม ครับ แต่ดังมากไฟเลี้ยวสปอตไลท์นะติดเดี๋ยวให้ดูสปอตไลท์ครับ นี่สปอตไลท์เป็น LED นะครับข้างละ2ดวงทั้งหมด4ดวงนะครับถือว่าช่วยไฟหน้าในยามกลางคืนได้อย่างชัดเจนมากเลยสว่างมากนะครับสปอตไลท์นะครับ เติบ คันนี้ผมบอกให้เลยนะถ้าเอาไปเนี่ยถึงรถมันวิ่งน้อยนะแต่ยางมันก็ปีเก่าแล้วปี14นะคันตอนนี้ปี2023นะครับก็เอาไปก็ควรที่จะเปลี่ยนยางนะครับเพราะว่ายางมันเท่าที่ผมลองกดดูเนี่ย ยางมันแข็งแล้วดีกว่า นะครับประมาณนี้นะแต่ว่าคุณได้เลขไมล์น้อยรถออกศูนย์ไม่ใช่รถจดประกอบไม่ใช่รถเกนะครับไม่ใช่รถเกเพราะฉะนั้นคุณสามารถเข้า service ที่ศูนย์ได้แล้วก็ เครื่องมือติดรถอยู่ในนี้นะครับผมเก็บเข้าไปให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ ติ๊กตอกติ๊กตอกกุญแจคันนี้มีกุญแจสำรองมาครบนะครับกุญแจมี2ดอกนะกุญแจติดรถแล้วก็กุญแจสำรองมาครบเลยสำหรับคันนี้แล้วก็ ไอ้ปลอกมือนี่มันปลายนี่มันหาย แต่ผมเบิกมาละเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ แล้วก็ คู่มือเน่าหน่อยต้องบอกว่าที่เน่าเพราะอะไรรู้ไหมมันอยู่ใต้นี้แล้วก็ น่าจะโดนน้ำล้างอ่ะแล้วน้ำมันเข้าไปได้ไงไม่รู้ เปียกหมดเลยนี่ผม ผึ่งแดดมาครึ่งวันแล้วก็ยังไม่แห้งดีเท่าไหร่แต่ว่าให้ดูแล้วกันว่ามันเป็น book service ของคันนี้นะครับแล้วมันเป็นไมล์แท้จริงเพราะระยะต่อไปเนี่ย service ที่ 6,000 กิโลตอนนี้มันแค่ 4,000 กว่ากิโลผมค่อยๆเปิดหน่อยนะเพราะว่า มันเขาเรียกเปื่อยมากอะ เปื่อยแบบเปื่อยมากกลัวจะขาดซะก่อน เอ๊ะ10จะเอาหน้าที่มันติดอันนี้โอ้ย ไม่ออกแต่เห็นลางๆนะเห็นลางๆเห็นลางๆอยู่นี่ตอนนี้เข้าไปที่ 6,000 กิโลกับ 12,000 นะอันดับต่อไปอันนี้เช็คที่ 12,000 แต่ว่าอันนี้มันยังไม่ถึงนะมัน 4,000 กว่าโล เปื่อยจริงจังอ่ะนี่ มีใบ service พวกถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่เนี่ยตอนเช็คระยะ 1,000 กิโลนะก็ยังมีอยู่ ประมาณนี้นะ ผม ยังดีกว่าไม่มีแล้วกันอย่างน้อยมันก็มีอย่างน้อยมันก็มี book service อยู่ถึงแม้มันจะเน่าไปหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปตากแดดให้อีกทีนึงนะครับประมาณนี้ก็สนใจไงก็ลองเข้ามาดูได้ผมมี2คันนะคันนี้คันก่อนหน้านี้จะวิ่ง 3,000 กว่าโลเท่านั้นเองแต่คันนั้นไฟแนนซ์เพิ่งจะผ่าน ลูกค้ารอรับรถพรุ่งนี้ละเพราะฉะนั้นคันนั้นจะสังเกตได้จะบอกไม่ได้เป็นสีแดงไม่มีกระเป๋าหลังนะครับแต่คันนั้นจบไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นมาขายคันนี้ต่อ 4,000 กว่าโล ไมล์แท้โทรเช็คศูนย์เข้าไปเช็คศูนย์ได้เลยนะครับไมล์แท้แน่นอนนะครับแล้วก็สนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเราก็จะหารถดีๆสวยๆมาให้เพื่อนๆเลือกซื้ออยู่เรื่อยๆอาจจะพูดเร็วนิดหน่อยนะเพราะว่าสายผมเข้ามา <laughs> ลูกค้าโทรเข้ามาโอเครถที่ร้านก็ยังมีให้เลือกซื้ออยู่นะครับก็ถ้าสนใจไงก็สามารถจะ inbox มาเพื่อขอลิงก์รถที่พร้อมขายของทางร้านให้ได้นะครับผมมีนายแบบ2คน <laughs> โอเคขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ